สวัสดีทุกคน วันนี้จะมาสอนตัดต่อการใส่พลังในเรื่องแฟรี่จอมป่วน ขั้นแรกกดไปที่สร้างใหม่ แล้วกดไปที่ YouTube แล้วกดไปที่คลิปวิดีโอที่เราจะเอามาตัดต่อ แต่คลิปวิดีโอต้องถ่ายมาจากในเกมก่อนนะ กดไปที่ layer แล้วก็กดไปที่ตรงนี้ พอมาถึงหน้านี้ก็กดที่เอฟเฟกต์พิเศษ แล้วมันก็จะมีพลังให้เราเลือกมากมาย เลือกว่าจะเอาอันไหน เราก็กดไปที่อันเราจะเลือกสมมติว่าจะเลือกอันนี้ก็กดดาวน์โหลด รอจนจะดาวน์โหลดเสร็จ พอดาวน์โหลดเสร็จก็กดไปตรงสติกเกอร์แล้วก็เลือกได้เลย พอเสร็จแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าจะดาวน์โหลดวิดีโอก็กดไปที่ข้างบนแล้วกดที่ Export แล้วก็รอจนดาวน์โหลดเสร็จ